วันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน 2564 นายสมพศ กวางแก้ว ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย ระดับสมบูรณ์ ณ ห้องประชุมชั้น 15 สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน โดยการประชุมผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ คณะอนุกรรมการประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาตรฐานแรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน ผู้แทนจากสำนัก กองที่เกี่ยวข้อง องค์การนายจ้าง องค์การลูกจ้าง มหาวิทยาลัยมหิดล และผู้ทรงคุณวุฒิ ร่วมพิจารณารายงานการประเมิน TLS 8001:2563 ระดับสมบูรณ์ของสถานประกอบกิจการ โดยมีผู้ประเมินจากบริษัท SGS ประเทศไทย จำกัด เป็นผู้นำเสนอรายงาน ที่ประชุมมีมติให้เสนออธิบดีอนุมัติให้การรับรองมาตรฐานแรงงานไทย ระดับสมบูรณ์จำนวน 3 แห่ง ยกระดับคุณภาพชีวิตลูกจ้างจำนวน 1,680 คน คิดเป็นมูลค่าส่งออกประมาณ 2,310 ล้านบาท กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน